สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยเนอะครับ นะครับ คลิปนี้ผมขอใช้เป็นภาษากลางไทยนะครับ เพื่อความเข้าใจกันทุกคนนะครับ เพราะว่านาข้าวของผมครับ ตอนนี้ก็เจอปัญหาหญ้าขึ้น แต่ก็ฆ่าไม่ตายนะครับ นี่ครับเป็นหญ้าตัวนี้นะครับ เป็นหญ้าดอกแบบนี้นะครับ เรียกชื่อว่าหญ้าอะไรครับ ผมตัดแปลงโน้นนะครับ ผมตัดไปหนึ่งทีครับ เขาก็จะแตกหน่อออกมานะครับ แตกหน่อตรงนี้ออกมาก็เป็นดอกอีกนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นดูครับเต็มเต็มเลยครับ นี่ครับ แปลงนี้ที่เห็นขาวๆข้างหน้าเต็มเต็มเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงครับ ผมตัดไปแล้วก็ไม่ตายนะครับ เขาก็จะแทงหน่อออกมาแทงหน่อออกมาก็เป็นดอกอีกนะครับนี่ครับ ดูเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับนี่ครับ แหม นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วผมก็หมดปัญญาแล้วครับ ก็ไปปรึกษาที่ร้านขายยาฆ่าหญ้านะครับ บางคนว่าฆ่าไม่ตายฆ่าไม่ตาย ผมก็ ตัดสินใจไปที่ร้านขายยาฆ่าหญ้านะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ ร้านขายยาฆ่าหญ้าก็จัดยาให้มานะครับ ไม่รู้ว่าจะตายไหมนะครับ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวแรกนี้เป็น ยี่ห้อ ชื่อว่าซิลล่านะครับซิลล่า นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมก็จดชื่อไว้นะครับ ผมจะพ่นดูแล้วก็จะรายงาน ฤทธิ์ของยานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ นี่ครับ โอ้โห ฆ่าไม่ตายนะครับ ตัวนี้เป็นขวด 500 ซีซีนะครับ 500 ซีซี ราคา 520 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ 520 บาท ในส่วนผสมนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าหญ้ามันแก่แล้วนะครับออกดอกหมดแล้ว ให้ผสม 7-8 ช้อนแกงนะครับ ต่อน้ำ 20 ถึง 25 ลิตรนะครับนี่ครับ แบบเข้มข้นเลยนะครับ เจ้าของร้านบอกว่านั้นเป็นยาน้ำนะครับ นี่เป็นยาน้ำ แล้วก็ ตัวต่อมาครับผมว่าใช้ผสมกันเลยนะครับสองตัวครับ ตัวนี้เป็นผงนะครับ เป็นผงนะครับ ชื่อว่าควินเทนซ่านะครับนี่ครับอ่านว่ายังไงควินเทนซ่าสารกำจัดวัชพืชนะครับควินเทนซ่า ตัวนี้ก็ผสมอย่างหนักเลยนะครับนี่ครับ เจ้าของร้านก็บอกว่าผสมอย่างหนักเลยหญ้ามันแก่แล้ว เราต้องใช้สูตรเข้มข้นนะครับ แต่ข้าวไม่เป็นไรนะครับ เจ้าของร้านบอกอย่างนั้นนะครับ1 ถึง 2ปลากระป๋องนะครับโอ้โหนะครับ ต่อน้ำ20 ถึง 25 ลิตรนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่1กระป๋องครึ่งเลยนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรเลยนะครับนี่ครับผมจะลองดูนะครับสองตัวนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ซินล่ากับควินเทนซ่านี่แหละครับ ผมซื้อมาก็2ตัวนี้เขาลดให้พิเศษเลยครับ520 บาทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงนะครับ ผมจะรายงานให้ ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับโอ้โหนี่ครับเจอปัญหากันเยอะนะครับนี่ครับ หญ้าแบบนี้นะครับผมตัดไปแล้วนะครับก็แตกหน่อออกมาเป็นดอกอีกนะครับ หมดปัญญาครับก็เข้าร้านนะครับเข้าร้านแล้วก็ปรึกษาร้านขายยาดูนะครับนี่ครับดอกขาวๆอย่างนี้นะครับ ครับดูครับ เดี๋ยวยังไงถ้าผม พ่นเสร็จแล้วนะครับ ตายไม่ตายยังไงนะครับผมจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะได้ใช้เป็นแนวทางในการพ่นนาข้าวของท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับดูครับโอ้โห อย่างเยอะเลยนะครับอย่างเยอะเลย แต่ ดอกออกมานะครับนี่ครับ ดูครับ นี่ครับนะครับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ